มาในส่วนของเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างกันบ้างนะคะสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานภาครัฐ พบว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนใหญ่นะคะ คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องลงนามในเอกสารทางราชการ กรณีดังกล่าวนั้นมีทั้งเต็มใจและไม่เต็มใจ ปปช.ภาคใต้ค่ะ จึงได้ย้ำเจ้าหน้าที่รัฐอย่าตกเป็นเหยื่อการทุจริตในหน่วยงาน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานในหน่วยงานภาครัฐปัจจุบัน ลูกน้องหรือเจ้าหน้าที่มีความเกรงอกเกรงใจเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา ซึ่งหากเป็นเรื่องการปฏิบัติงานที่เป็นไปตามแผน หรือยุทธศาสตร์ของแต่ละองค์กรแล้วอาจมองเป็นเรื่องปกติ แต่หากเป็นการขอให้ช่วยลงลายมือชื่อในเอกสารทางราชการ เพื่อขออนุมัติงบประมาณที่สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐนั้นอาจส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อาจจะต้องโดนคดีความกรณีพบการทุจริตเกิดขึ้นในภายหลังได้ ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคเก้าพบเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งข้าราชการในหลายระดับเข้าไปเกี่ยวข้องกับวังวนของการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานของรัฐจนเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายมาแล้วหลายรายบางรายถึงขั้นถูกออกจากราชการและไม่สามารถกลับเข้ามาทำงานในหน่วยงานของรัฐได้เสียทั้งเวลากว่าจะได้มาเป็นข้าราชการและเสียโอกาสในการทำงานในหน้าที่ด้วย
ในระบบราชการมันเกิดความเกรงใจอ่าหัวหน้าบอกว่าช่วยเซ็นหน่อยกันเองช่วยเซ็นแต่ถามว่าการที่เราเซ็นออกไปเนี่ยมันผูกมัด ต้องคิดมากๆมองว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐสมัยใหม่คุณจะหวังมองว่า เกรงใจเจ้านายช่วยๆกันหน่อยไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้วมันมันเป็นผลที่มันติดตัวแล้วก็ที่ทำการอย่างที่รู้ก็คือระบบการตรวจสอบเดี๋ยวนี้มันเข้มข้นเข้มงวดแล้วก็ การที่เราจะให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันง่ายไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ
ดังนั้นเจ้าพนักงานต้องเปลี่ยนทัศนคติหากเห็นว่าไม่ถูกต้องสามารถปฏิเสธได้และขอให้ปปช.เป็นที่พึ่งส่วนกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ให้ทำบันทึกแย้งเป็นหลักฐานไว้และแจ้งข้อมูลต่อปปช.เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือและเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในหน่วยงานของรัฐสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปช.หนึ่งสองศูนย์ห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา